สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดจะมาแกงผักกูดนะคะ ผักหูดนะคะ หรือที่บ้านที่แอดบอกว่าเรียกว่าผักหูดนะคะ หรือผักกูดทางใต้นะคะ เป็นฝักแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะตอนนี้เราปลูกเองนะคะ ปลูกเอง เพิ่งไปเก็บมาเนี่ยนะคะ สดๆเลยนะคะ เราจะมาแกงส้มผักกูดนะคะ ก็จะมีผักกูด ผักกูดนั่นจะเป็นผักที่โตไวมากเลย ถ้าทิ้งก็จะแก่นะคะ นะหรือทางภาคกลางบอกว่าผักกูดนะคะ แถวบ้านแอดบอกว่าผักกูดนะคะ วันนี้เราจะแกงใส่ปลาช่อนนะคะอันนี้เป็นปลาช่อนนะคะ แกงส้มนะคะ ใส่ปลาช่อน แล้วก็นี้เป็นน้ำพริกแกงส้มนะคะ เราไปซื้อมานะ น้ำพริกแกงส้มนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกด้วยนะคะนะวันนี้เราจะแกงผักกูด แกงผักหูดใส่ปลาช่อนนะคะ แกงส้มนะคะ แล้วก็อาจจะใส่อันนี้ด้วย มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนี่ก็อร่อยนะคะนะปลาก็ตัวไม่โตเท่าไหร่ นี่เป็นน้ำพริกแกงส้มแล้วนี้เป็นผักกูดนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะมาแกงส้มผักกูดใส่ปลาช่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะนี้เริ่มต้นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำพริกแกงใส่ลงไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราตั้งน้ำให้เดือดก่อน ค่ะตอนนี้นะคะ น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เราเอาน้ำพริกแกงใส่ลงไปแล้ว แล้วตั้งให้เดือดนะคะ ตั้งให้เดือด เดี๋ยวเราก็จะเอาผักหูดใส่ลงไปนะคะ ผักอันนี้ใส่ลงไป ผักหูดใส่ลงไปเลย แล้วตั้งให้เดือดนะคะ ตั้งให้เดือดสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาช่อนลงไป พอปลาช่อนลงไปให้สุกแล้วปรุงรสด้วยมะขามเปียกนะคะ เปรี้ยวๆหน่อย วันนี้เราจะมาแกงส้มผักขี้หูด ผักหูดหรือผักขี้หูดของบ้านแอดนะคะเขาเรียกผักขี้หูดนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้นะคะ พอได้ที่แล้วเราจะใส่ปลาลงไป ค่ะ อันนี้ก็เราต้มผักไปสักพักนะคะ ใส่ผักกูดลงไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ใส่ปลาช่อนนะคะ ใส่ปลาช่อนไปแล้วก็ใส่ มะเขือเทศลงไปนะคะ อันนี้เรา ใส่ปลาช่อนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วย น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ รสชาติให้เปรี้ยวนะ วันนี้เราจะมากินแกงส้มผักกูดนะคะ ผักกูดผักขี้หูดหรือผักหูดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แกงผักขี้หูดนะคะ ผักขี้หูดผักหูดหรือผักกูดทางใต้นะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆนะคะ สูตรทางเหนือนะคะ สูตรบ้านของแอดนะคะ เขาเรียกว่าแกงผักขี้หูดนะคะ น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ แกงส้มผักขี้หูดใส่ปลาช่อน สูตรบ้านๆนะคะ สูตรทางเหนือของบ้านแอดนะคะ ก็สีสันก็น่าทานนะคะ ออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยวนิดนึง เพราะเราเปรี้ยวแล้วก็อมหวานหน่อย เราใช้น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าด้วย ใส่น้ำปลาด้วย เป็นปลาช่อนนะคะ แกงส้มปลาช่อน